ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติพลคงสมบูรณ์นะครับ จากหน่วยงานกรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ครับความสำคัญที่มาของโครงงานนะครับ คือตามยุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะครับ รัฐบาลมุ่งเน้นให้ขับเคลื่อนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมด้วย digital economy นะครับ กรมวิชาการเกษตรนะครับ ได้ดำเนินการพัฒนาระบบคำขอและออกใบอนุญาต ใบรับรอง ใบผ่านด่านนะครับ เพื่อเป็นใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เพื่อให้สอดรับกับยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้องครับ กรมวิชาการเกษตรจึงได้พัฒนาระบบออกใบรับรองสุขอนามัยพืชนะครับ ตามพระราชบัญญัติกักพืชนะครับ ครับ วัตถุประสงค์นะครับ ก็เพื่อจัดการข้อมูลนะครับ การออกใบรับรองสุขอนามัยพืชนะครับ เพื่อสร้าง dashboard นะครับ ก็คือจะทำข้อมูลให้อยู่ในการนำเสนอที่อยู่ในรูปแบบ Data Visualization นะครับ ครับ จากการดึงข้อมูลนะครับ ก็จะพบว่าอาจจะมีบางข้อมูลที่เป็นค่าว่างนะครับ และยังมีบางตัวที่เป็นตัวเลขนะครับ ครับ ในขั้นตอนของการ cleansing เริ่มที่การ query ดึงข้อมูลใบรับรองนะครับของเดือน ที่ผ่านมาก็คือเดือนกรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จาก เอส คิว แอล Server นะครับ เก็บมาเป็นไฟล์ ซี เอส วี นะครับ และนำเข้าสู่โปรแกรม Google Colab Pandas นะครับ เมื่อเมื่อนำเข้าเสร็จแล้วก็ใช้เทคนิค cleansing field data null นะครับ ก็คือใส่ค่าลงไปในค่าที่มันเป็นค่าว่างนะครับ และใช้เทคนิค cleansing ที่ สอง ก็คือ replace categorical value นะครับ โดย replace ตัวที่เป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ แทนด้วย vessel แล้วก็ air แล้วก็ land นะครับ เสร็จแล้วก็ export ให้เป็น ซี เอส วี นะครับ เพื่อเข้าสู่ตัวโปรแกรม บี ไอ นะครับ นี่เป็นการ <coughs> ดึงข้อมูลและทำการ cleansing data ผ่าน Google Colab นะครับ ครับ การเลือกใช้ Relational Database นะครับ เนื่องจากเป็นข้อมูลที่มีโครงสร้างนะครับ ซึ่งเหมาะกับการใช้ อาร์ ดี บี เอ็ม เอส นะครับ และเป็นฐานข้อมูลที่เข้าถึงได้นะครับ สามารถดึงข้อมูลเฉพาะช่วงเวลาที่ต้องการนำเสนอได้นะครับ เนื่องจากการวิเคราะห์เป็นการวิเคราะห์เป็นครั้งๆนะครับ จึงใช้วิธี Batch Management นะครับ ก็คือดึงจากดึงมาเป็นไฟล์ ซี เอส วี นะครับ และนำเข้า Power บี ไอ นะครับ เพื่อสรุปเป็น Visualization ในการนำเสนอนะครับ ครับ การออกแบบ อี ที แอล Flow นะครับ ก็ในการในขั้นตอนออกแบบผมคิดว่าจะใช้ตัว Flow เนี่ย เป็นตัวที่ไปเช็ค Connection นะครับ แล้วไปดึงข้อมูลจาก Microsoft เอส คิว แอล Server นะครับ มาเก็บเป็น ซี เอส วี นะครับ เสร็จแล้วก็ write ใส่ Database อีกก้อนหนึ่งที่เป็น local นะครับ เพื่อให้อิสระจากการจัดตัวตัวแม่ของมันนะครับ ครับ เดี๋ยวผมสลับหน้าจอไปที่ Power บี ไอ ครับ ตัวอย่าง Visualization นะครับ ที่ออกแบบก็คือมีปริมาณของการส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับ โดยใช้แผนภูมิแบบ pie chart นะครับ ก็จะเห็นสัดส่วนของประเทศปลายทางนะครับ ที่มีการส่งออก แล้วก็ถัดไปนะครับ เป็นปริมาณของปริมาณการส่งออกนะครับ ของแต่ละด่านที่ผ่านในด่านแต่ละด่านนะครับ ต่อไปเป็น pie chart เหมือนกันครับ แสดงให้เห็นถึงพืชพืชกลุ่มพืชนะครับ ที่มีการส่งออกนะครับ ว่ามีสัดส่วนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งข้อมูลดังกล่าวนี้เป็นข้อมูลการส่งออกของเดือนที่ผ่านมานะครับ ครับ ถัดไปก็จะเป็นการพอตตัวประเทศปลายทางนะครับ ที่มีปริมาณการส่งออก ยิ่งอันไหนที่เป็นแจ้งๆนี่จะยิ่งมีการส่งออกมากนะครับ ส่วนอันไหนที่ดำๆนี้จะไม่มีนะครับ ถัดไปเป็นปริมาณประเภทของพืชนะครับ ที่มีการส่งออก อันดับแรกนี่เป็นพื้นที่ที่เยอะหน่อยจะเป็นมันสำปะหลังนะครับ เป็นเนื้อไม้ยางพารา เป็นมันเป็นแป้งมันสำปะหลังนะครับไม้อัด นะครับ ข้าวทุเรียนนะครับ แล้วก็ลดหลั่นลงมานะครับ ไปเป็นเป็นแบบ กราฟแท่งนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการขนส่งนะครับกับปริมาณการส่งออกเห็นได้ว่าเป็นเรือซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มีแลนด์แล้วก็แอร์นะครับผม ส่วนอันนี้เป็น กราฟแท่งของ จำนวนการออกใบรับรองนะครับของเดือน กรกฎาคมนะครับผม โดยสีนี้บอกว่าประเทศปลายทางคืออะไรนะครับ ก็จะมีช่วงปริมาณที่ น้อยและสูงสลับกัน ซึ่ง สองวันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับแต่ก็ยังมีการออกใบรับรองอยู่นะครับ สุดท้ายนี้เป็นการแสดงของแต่ละ แต่ละหน่วยงานนะครับหรือว่าด่านตรวจพืชนะครับของแต่ละที่นะครับ แสดงให้เห็นถึง การออกใบรับรองนะครับ ว่ามีกลุ่มที่ออกโดย เรือนะครับหรือว่าทางเครื่องบินเนี่ยจำนวนเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้ก็ก็จะกับแนวนอนจะเป็นจำนวนวันนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าบางด่านเนี่ยก็ก็มีปริมาณที่น้อยนะครับ และแบ่งแยกประเภทให้เห็น ชัดเจนนะครับ อย่าง อย่างเชียงของเนี่ยก็จะเป็นทาง แลนด์ซะส่วนใหญ่นะครับ ทางแหลมฉบังนี่ชัดเจนเลยครับว่า เป็นการส่งออก ที่มี ผ่านทางเรือนะครับเป็นหลักเลย ซึ่งแผนภาพนี้ทำให้เห็นถึง กิจกรรมของแต่ละด่านนะครับได้ชัดเจนว่ามีปริมาณงาน มากน้อยเพียงไรนะครับผม ครับผม จบการนำเสนอครับ